ล้อมวงเล่าในคลิปนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงกันเกี่ยวกับคำว่าบูลลี่
เขาก็เปรียบเทียบว่าเหมือนทุกคนอ่ะใช้ชีวิตเหมือนหมาที่เห็นหมาตัวหนึ่งเห่าอ่ะอีกคนอีกตัวหลายๆตัวก็จะเห่าตามทั้งที่ไม่รู้เลยว่าอีหมาตัวแรกอ่ะเห่าเห่าอะไรเออมึงด่ากูมาสิกูพร้อมด่ามึงกลับอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ถึงอาทิตย์หรือสองอาทิตย์มั้งเขาก็ไลฟ์สดแล้วก็
อืม
อ่าฆ่าตัวตาย
เพราะเรื่องอะไรอะสาเหตุอะ
มันเขาโดนมาหลายเรื่องอ่ะ
มีเพื่อนเราที่อยู่มหาลัยนี่แหละเขาก็บอกเราว่าแบบ
ใช่ไหม
เขาก็บอกเราว่าเออเนี่ยเขาแบบ
มึงเดี๋ยวนะมึงเกี่ยวเสียงกระซิบเมื่อกี้เขาได้ยินปะ
เอาหรอมันได้ยินไหมอะคือเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาว่า สวัสดีทุกคนนะฮะขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ล้อมวงเล่าอีกแล้วล้อมวงเล่าในคลิปนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงกันเกี่ยวกับคำว่าบูลลี่เอาจริงมันออกเสียงถูกต้องคือมันออกเสียงว่าอะไร
อืม
ออกเสียงว่าอะไร
บูลลี่
เออแต่ก่อนอื่นหรือแขกวันนี้คือเรามีแขกรับเชิญนะฮะเป็นเพื่อนของน้องอะตอมเองที่คบหากันมาตั้งแต่แบบ
บูลลี่เออ
ปีหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่
ปีสอง
มึงปีหนึ่งไม่นับเป็นเพื่อนหรอปีหนึ่งไม่นับเป็นเพื่อนหรอ
<laughs> ไม่ปีปีหนึ่งเราไม่ได้สนิทกันไง เราเพิ่งมาคุยกันแบบตอนปีสองปีหนึ่งเราคุยกันหรือเปล่าเอางี้
มึงจะ มันน่าเศร้าจังวะไปเรื่องเรามันน่าเศร้าจังอะขอหยับกล้องนิดนึงนะครับอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับว่าในคลิปนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ว่าโซเชียลเอ้ยเราจะมาคุยประเด็นที่ว่าบูลลี่น้องตอมเล่าก่อนว่าทำไมถึงอยากอัดคลิปนี้คือมันเริ่มจากการที่ว่าเราอ่ะเป็นคนในยุคปัจจุบันเนาะแล้วคือยุคนี้มันมีพื้นที่สื่อออนไลน์มากมายที่ทำให้คนมีอิสระในการที่แบบสามารถวิพากษ์วิจารณ์หรือแบบว่าติเตียนอะไรก็ได้ พอมันมีพื้นที่ในการเสรีที่ทุกคนสามารถออกความเห็นอะไรก็ได้มันทำให้เกิดการที่บางทีแล้วเราใช้คำพูดคำจาหรือบางทีแล้วเราใช้อิทธิพลด้านมืดในการใช้ภาษาอะไรเงี้ยในการกลั่นแกล้งหรือบูลลี่คนอื่นแล้วนะฮะเราอยู่กับคนที่ เอาประเด็นนี้เนาะมาทำเป็น thesis ด้วยชื่อเรื่องว่ากลั่นแกล้งเกอ
มันดูยิ่งใหญ่เนาะยิ่งใหญ่เกรียงไกรไพศาล
เออ มาดูมาดูยังไงด้วยผมถ้าเกิดสำหรับอุ้มมันทำไมอุ้มถึงแบบว่าหยิบยกประเด็นเรื่องของการบูลลี่อะมาสร้างเป็นแบบว่าละครเพื่อต้องการที่จะแบบว่า
ฮะ
ลดปัญหาตรงนี้อันไหนเล่า
เออ ดูจริงจังเนาะ
อืม
<laughs> ไม่คือตอนแรกก็ทำไอ้นี่เว้ยอ่ะกูก็จริงจังกับมึงขึ้นมาเฉยเลย
จริงจังเลย
เราทำเรื่องโรคซึมเศร้า
อืม
ทีนี้พอทำไปสักพักรู้สึกว่ามันไม่อินแล้วทีนี้มันมีเพื่อนสองคนที่ทำเรื่องนี้อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราน่าจะเข้ากับเรื่องนี้มากกว่านะเพราะแบบตั้งแต่แบบโดนเด็กๆอะก็ชอบโดนด่าโดนนู่นเพราะแบบจะโตมากับ
อืม อ้าวเคยโดนเหรอ
โดนโดนแต่ว่าจะเป็นคนไม่ค่อยรู้สึกอะไรอะมึง
อืมอุ้ยเอาเอาดี
เป็น เออคือแบบโตมากับลูกพี่ลูกน้องที่เป็นผู้หญิงด้วยกันสี่คนแล้วอีสามคนเนี้ย
อืม สวย
หุ่นดีไม่สวยกูสวยกว่า <laughs> เออเอาเป็นพวกมันหุ่นดีแล้วก็จะเป็น feel แบบเป็นผู้หญิงอะส่วนฉันจะเป็น feel แบบ เหมือนผู้ชายไปแบบต้องแบบช่วยเหลือตัวเองอะไรเงี้ยแล้วแบบก็จะโดนอย่างเงี้ยแบบเขาก็จะชอบว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบไม่สวยเหมือนพี่ทำไมหุ่นไม่ดีด้วยแต่เป็นคนที่แบบไม่ได้มานั่งแบบ <gasps> ทำไม
เออ
เป็นคนที่แบบ เอออะไรเงี้ย
แอบสนใจพอยที่อุ้มบอกว่าอุ้มอ่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่า ถ้าเป็นหลายๆคนนะถ้าเกิดย้อนไปตอนไหนตอนเด็กอะเวลาโดนบูลลี่เรื่องของแบบรูปลักษณ์ผิวพรรณหรืออะไรเงี้ยทุกคนจะแบบ
อ่า
hurt และเสียใจก็เลยรู้ว่าทำไมทำไมถึงไม่รู้สึกอะไรเพราะอะไรอะ
เออ ไม่รู้อะมึงมันเหมือนเป็นเด็กอะแล้วมีความไม่อยากอย่างเงี้ยแบบมันจะมีแบบเพื่อนร่วมในการได้ผัวเงี้ยเขาก็จะบอกว่ามึงจะได้ผัวหรือเปล่าเนี่ยแบบอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแบบเรื่องเอาปืนไปยิงขามึงก็แบบสั่นแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้คือแบบไม่ได้ด่านะแต่ในใจคือแบบไม่ได้คิดอะไรอะไม่ได้คิดว่าแบบเออว่าแบบเป้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีแบบเรื่อยๆพอโตมาก็ก็โดนมาเรื่อยๆแต่ด้วยความที่เป็นคนอย่างเงี้ยมันก็จะ
อืม อืม
feel แบบด่ากลับอะแล้วพอด่ากลับมันก็คือจบอะ สมมติมาด่าเงี้ยเออก็ด่ากลับแล้วจบแต่ทีนี้มันก็จะมีแบบบางเรื่องเออก็ก็เป็นคนคิดบางเรื่องที่รู้สึกว่าแบบด่ากลับไม่ได้มึงมันจุกมันจุกอยู่ในอก
เช่นอะไรบ้างเช่นอะไรบ้างที่มันจี้ใจอะ
โอ้ยต้องยกตัวอย่างเหรอ
ยกหน่อย ยกหน่อย
เดี๋ยวคนว่าฉันมันจะมาเห็นคลิปนี้ปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นเอาว่า
ไม่ก็คือไม่มีมันจะเป็นในเรื่องที่แบบบางทีเราชอบเออเราชอบศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ยเราเพื่อนกูนั่งดูเขาคลิปเต้นอย่างเงี้ยเพื่อนก็เดินมา
อืม เออ
อ้าวมันจะเสียงแบบอย่างเงี้ยมันจะเสียงอ้าวไม่มันจะเสียงแบบแบบเราไม่ใช่อะไรนะเนี่ยเขาโอ้ใช่แต่กูหันควับแบบ
เออเสียงเสียงสูงหน่อย ทำไมอ่ะ
เพื่อนก็แบบมอง แล้วสิ่งละสิ่งที่ฉันทำก็คือตอนเย็นหลังเลิกเรียนฉันก็จะเปิดเพลงเกาหลีแล้วก็เต้นในห้องให้มันดู <laughs> สมัยมปลายใช่
จริงเหรอ เคสนี้ถือว่า
สารแหน่
เคสนี้ถือว่าดีเพราะอะไรปะเคสนี้คือสามารถก้าวข้ามผ่านแต่ว่ามีอีกหลายเคสมากที่โดนแบบบูลลี่โดนกลั่นแกล้งทางคำพูดหรือพฤติกรรมอย่างเงี้ยเราไม่สามารถก้าวข้ามผ่านได้ เราก็จะบอกว่าเราเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่โดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กๆอย่างแรกคือโดนเรื่องสีผิว
อืม
งงมากคือ ย้อนกลับไปสมัยที่เข้าโรงเรียนแรกๆอ่ะมันเป็นยุคของการที่พอเจอสังคมใหม่ๆอ่ะ เราไม่คือเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าผิวของเรามันผิดปกติ แต่พอเข้าโรงเรียนไปอ่ะเราก็กลายเป็นจุดสังเกตที่ทุกคนชอบแบบพอใครพอในห้องใครพูดอะไรเป็นสีดำทุกคนจะสปอตไลท์ที่เราหรือแบบ เราจะหนึ่งคำที่โดนบ่อยๆคือแบบไอ้ดำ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 อย่างเงี้ยหรือแบบ คือจนจนก็พูดตรงๆว่าจนแบบว่ามันก็มีช่วงหนึ่งที่เราแอบรู้สึกว่าหรือสีผิวนี้มันไม่ดีตอนนั้นมันเด็กมากไงมันประมาณแบบคือโดนโดนโดนเรื่องนี้ประมาณตั้งแต่แบบแปดขวบเก้าขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบโดนโดนเรื่องสีผิวอะจนแม่รู้สึกว่าหรือสีผิวนั้นมันเป็นสีผิวไม่ดีเพราะว่าลองคิดภาพว่า จำนวนคนแบบเกือบทั้งห้องอะ กับเราคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วคนอื่นก็เออแต่คือเขาไม่ได้แบบว่าบูลลี่ในเชิงที่แบบจะทำร้ายร่างกายมันเป็นการล้อมันเป็นการให้ขำ
ล้อเด็กๆอ่ะมันจะล้อกันเพราะมันคิดว่าเป็นเป็นการหยอกไง
แต่เข้าใจว่าบางทีแล้วบางบางบางจุดแล้วเราก็ไม่ขำบางจุดที่มันเล่นจนเลยเถิดเราก็ไม่ได้รู้สึกขำตอนนั้นคือมันเด็กแต่ตอนแต่พูดตรงว่าเป็นเด็กประเภทเดียวกับอุ้มหมายถึงว่าพอเจออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบว่า hurt หนักเพราะว่าเราเป็นคนชอบเสพความสุขอ่ะเป็นพวกสุขนิยมอ่ะคือถามว่าตอนที่โดนอ่ะเจ็บปวดนะมันเจ็บแป๊บแต่พอแบบว่า กลับบ้านไปอ่ะก็เอาตรงนี้หายแต่พอเมื่อไหร่ที่โดนใหม่อ่ะมันก็เจ็บทรมานเหมือนเดิมแล้วก็มันจะมี moment ของการที่แบบก้าวข้ามก้าวข้ามผ่านยากอ่ะ ยากโดนแม้กระทั่งเรื่องพฤติกรรม เหมือนกันคือเราเป็นผู้ชาย type ที่ไม่ได้แบบว่า ไม่ไม่ไม่ใช่ผู้ชายไทยที่แบบว่าสังคมตั้งมาตรฐานนะ
อืม
หมายถึงว่าทุกคนจะตั้งมาตรฐานว่าโอเคการเป็นผู้ชายต้องเป็นหนึ่งสองสามสี่ชอบเป็นกีฬาชอบออกแดดชอบกลางแจ้งเราเป็นคนไม่ชอบอะไรแบบนั้นไม่ได้ชอบออกแดดไม่ชอบไม่ชอบใช้กำลังไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็จะถูกจับจ้องว่าเฮ้ยใช่ไม่ใช่เป็นไม่เป็นแต่วันนี้ ที่มาพูดเพราะเราอยากให้สื่อตรงเนี้ยของเราอะ คือมันอาจจะไม่ได้สื่อแต่เราต้องการให้มันเป็นหนึ่งกระบอกเสียงในการที่แบบถ้าเรื่องนี้มันสามารถลดน้อยลงได้คือเราจะบอกว่าการบูลลี่อ่ะมันไม่เคยลดน้อยลงเลยมันอาจจะเบาบางและดีขึ้นแต่ว่ายิ่งปัจจุบันเนี้ยพอมันมีสื่อโซเชียลเข้ามามากขึ้นอะโอ้โห คนรุนแรงเราพูดก่อนว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เราเล่นสื่อแบบว่า Instagram เออ
ตอบ
Instagram TikTok Facebook ใช่ไหมแล้วเราก็จะเห็นคอมเมนต์เรื่องของการอย่างเงี้ยตลอดเวลา ซึ่ง ซึ่งบางอย่างเราก็สงสัยเช่นอาจจะยกตัวอย่างบางเคสแต่มันไม่พูดชื่อแล้วกันเช่นแบบว่ามันก็จะมีแบบว่าสมัยนี้คนนิยมเต้นและอัดคลิป มันก็จะมีความแบบว่าพวกที่เขาแบบว่าเออ ลักษณะหน้าตาดีอย่างเงี้ย คนก็จะจำภาพไว้รูปร่างของการที่แบบว่าเต้นแล้วแบบอุ้ยหล่อจังสวยจังวันใดวันหนึ่งเขาพูดออกมา แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเสียงเขามันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่บางคนอ่ะเขาแค่เหมือนตั้งความคาดหวังว่าอุ๊ยรูปลักษณ์ประมาณนี้เสียงคุณจะต้องแบบ หล่อเข้ากับไอ้นั่นแน่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดเป็นการบูลลี่ว่าแบบ อยู่เฉยๆเธอแบบเต้นเหมือนเดิมเธอไม่ต้องพูดเธอได้ยินเสียงแล้วแบบลืมภาพอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ บางทีแล้วการที่เราจะพิมพ์อะไรในพื้นที่คนอื่นมันสามารถทำได้แต่สิ่งที่คุณต้องรู้กติกาคืออย่างว่าเหมาะหรือไม่เหมาะควรหรือไม่ควรแล้วก็ใช้ภาษาสุภาพอ่ะบางอย่างเขาไปหยอกล้อกับเขาแต่บางทีแล้วเขาอาจจะไม่จอยสิ่งสำคัญคือมันต้องคิดเยอะๆและสิ่งสำคัญคือมันต้องสติหรืออีกประเด็นหนึ่งคือเวลาที่เราแบบว่าเราไม่ชอบใครอ่ะ คนสมัยนี้จะค่อนข้างใจเร็วนะพอไม่ชอบใครก็จะด่ากราดทันทีไปพื้นที่เขาทันทีบางทีมันต้องคิดอ่ะเข้าใจ
อืม
feel นี้ปะมันจะมีเอาจริงๆเราก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่เล่นทวิตเตอร์อุ้มเล่นไหม แล้วอุ้มก็จะรู้ว่ามันจะมีช่วงพักหนึ่งที่แบบว่ามันจะมีดราม่าดาราคนนั้นดาราคนนี้อะไรเงี้ยแล้วเวลาเราไปตามอ่านในแฮชแท็กอะ บางทีเราแอบเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ได้มาแล้ว
อ๋อโอเคเราเราแอบเกิดความสลดใจเหมือนกันนะ เพราะว่าโอเคบางบางประเด็นนะมันเกิดขึ้นมาจากจุดเดียวใช่ไหมแต่บางคน เออและอย่างหนึ่งอันนี้ขอพูดก่อนคือคนในโซเชียลมันจะมีความอุปทานหมู่ที่แบบเยอะมากๆอะ
อืม
สมมติมีคนมาด่าฉันแต่ว่าเธอไม่รู้อะไรเธอก็คือไปตามอ่านพอเธอตามอ่านแล้วเธอก็รู้สึกเกิดความรู้สึกร่วมเธอก็ค่อนเธอก็เลยประติดประต่อสอยห้อยตามไปแล้วก็เกิดการเอาข้อมูลนั้นนะไปส่งต่อแต่ส่งเคยทำหมอยิ้มอ่ะ
ไม่คือฉันจะบอกว่าฉันเคยชอบประโยคหนึ่งในเรื่องในซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งไปเล่นกับนักข่าว
เออ เออ
มันก็เนี่ยมันก็เป็น feel ประมาณนี้เลยคือพอมีคนอ่าสมมติว่าเป็นสำนักข่าวไหนอะที่นำเสนอเรื่องเนี้ยคนอื่นก็ตามเขาก็เปรียบเทียบว่าเหมือนทุกคนอะใช้ชีวิตเหมือนหมาที่เห็นหมาตัวหนึ่งเห่าอะอีกคนอีกตัวหลายๆตัวก็จะเห่าตามทั้งๆที่ไม่รู้เลยว่าอีหมาตัวแรกอะเห่าเห่าอะไรเห่าทำไมอะไรเงี้ย
เออ เออนี่ดี
แล้วฉันก็แบบเอ้ยฉันชอบประโยคนี้แล้วฉันก็จำมาโดยตลอดไปในการที่จะแบบเออไม่รู้เหมือนกันว่าจำทำไมรู้สึกแค่ว่าแบบ โหเขาเปรียบเทียบกันแบบ สุดยอดอะ
เลยถูกต้องเลยบอกว่าสื่อสำคัญอ่ะ พอเรามีสื่อในมือแล้วสิ่งสำคัญเราต้องคิดเยอะๆไว้ทุกคนคิดเยอะๆแล้วก็ตั้งสติ อ่านก่อนลองเข้าใจก่อนเราเป็นหนึ่งคนเหมือนกันที่ตามดราม่าเหมือนกันแต่ เราจะไม่ ยังไม่ปักใจอะหมายถึงดราม่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลหรืออะไรก็ตามอะ แต่ยังไม่ปักใจใช้สติก่อนแล้วก็ไต่ตรองแล้วก็หรือถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วเราไม่ชอบอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ถึงขั้นไปใช้พื้นที่ของตัวเองในการด่ากราดเขาอะ
อืม
เข้าใจ feel นี้ป่ะอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงแม้กระทั่ง Facebook ก็ตามที่แบบเข้าไปคอมเมนต์อะไรเงี้ยทุกคนมันทำได้แต่บางทีแล้วอย่างที่บอกเราต้องรู้กติกาเรื่องของความเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรดีไม่คือบางทีแล้วบางทีความใจเร็วความใจร้อนมันเรา มันเราไม่รู้เลยว่าจะทำให้ใครเขาแบบเจ็บปวดทรมานบ้าง คนที่เป็นผู้กระทำบางทีเขาก็ในมุมของเขานะบางทีเขาก็จะมองว่าแบบว่าอะไรขนาดนั้นวะบางทีมันแค่พูดบางทีมันแค่คำพูดอะโหยูแต่คือคุณไม่รู้เลยว่ามันมีคนที่ ตายไปจาก การคิดแบบเนี้ยเยอะมากหรือมีปัญหาโรคซึมเศร้าเลย
ดาราเกาหลีอะตายเพราะว่าเรื่องพวกนี้เยอะ
ใช่ไหมมันยังไงอันไหนเล่า
มันมี เอ่ยชื่อได้ไม่ต้องเอ่ยหรอกมันมีเคสหนึ่งแบบแค่แบบแป๊บเดียวอะที่แบบเหมือนก็หายไปจากวงการนานถูกปะแล้วเหมือนเขาจะกลับเข้ามาแล้วเขาก็โดนด่าด้วยปัญหาอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ย
อืม เออ อืม
ปัญหานู่นนั่นนี่ที่แบบ คนที่เขาเข้าไปขุดขุดขุดแบบแล้วไม่ถึงอาทิตย์หรือสองอาทิตย์มั้งเขาก็ไลฟ์สดแล้วก็
อืม
อ่าฆ่าตัวตาย
เพราะเรื่องอะไรอะสาเหตุอะ
มันเขาโดนด่าหลายเรื่องอะ ถ้าเกิดบอกสาเหตุไปหลายๆคนอาจจะรู้เนาะ
อืม
เออแบบแล้วโดนด่าแบบแรงมากแรงแบบ
อืม
คือฉันอะไม่ได้เป็นติ่งเขาแล้วฉันก็รู้สึกว่าถ้าหากว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงฉันก็รู้สึกว่าไม่โอเคเหมือนกันกับพฤติกรรมของเขาแต่สิ่งที่เขาโดนด่าแบบ
อืม งง
โอ้ my god บางทีมันก็แรงเกินไปเนาะอะไรเงี้ย
อืม
แต่ฉันว่ามันอยู่ที่นี่เว้ย เขาเรียกว่าอะไรอะความคิดแบบคืออย่างฉันอะฉันก็มีบ้างที่ดูแล้วรู้สึกไม่ชอบแล้วก็เกิดความรู้สึกที่แบบมันด่าในใจแต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าเออช่างช่างเขาอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้บ่อยมากก่อนที่เราจะ
เออ
ได้ทำอะไรสักอย่างบวกกับตัวเองเป็นคนไม่ได้ชอบไม่เหลือไม่ได้ชอบหาเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถามว่ามันมีไหมตัวเราเองตัวฉันก็มีนะว่าแบบไปบูลลี่คนอื่นอะ
เออ
มันเหมือนกับว่ามัน แวบแรกอะ มันเหมือนกับมันเคยชินอะ ว่าแบบแวบแรกสิ่งที่แบบฉันเห็นฉันก็ต้องแบบพูดพูดแต่แบบมันก็แค่แบบลบลบลบแบบพยายามแบบตั้งสติแล้วก็ลบในหัวว่าแบบไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่ทำอย่างงี้ไม่คิดอย่างงี้แบบมันเรื่องของเขาอะไรเงี้ยแบบมันเหมือนกับเราต้องเราต้องปรับความคิดตัวเองก่อนอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนฉันเป็นฉันเป็นหนักมากเพราะฉันรู้สึกว่าทุกคนด่าฉันฉันก็ต้องด่ากลับฉันมีสิทธิ์อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบกลายเป็นแบบเออมึงด่ากูมาสิกูพร้อมด่ามึงกลับอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันเนี้ยดีตรงที่อะไรปะดีตรงที่รู้ตัวเองแล้วก็พยายามปรับจริงๆนะทุกคนคือเราจะบอกว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยอะเพราะคนหนึ่งมันเติบโตมาคนละแบบถูกเลยมาคนละแบบอยู่สังคมคนละแบบเนาะคือถ้าเกิดเราพูดไปอะคือทุกคนก็ไม่ได้จะสามารถที่สามารถแบบพลิกได้เลยทันทีแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องค่อยๆเรียนรู้และเข้าใจเราเป็นคล้ายๆเหมือนอุ้มเวลาไม่ชอบคนเนี้ย มันเกิดความรู้สึกขึ้นในใจเว้ยแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือพยายามทำความเข้าใจตัวเองอะแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ เราก็ไม่ไม่ไปละลานในพื้นที่ของเขา ถ้าไม่ชอบทำได้ก็แค่ไม่ดูสไลด์ผ่านแล้วก็ทำเฉยๆ ในใจอาจจะเกิดความรู้สึกแค่ก็คือเฉยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกคนควรเป็นแบบนี้ หรืออย่างถ้าวันเนี้ยทุกคนดูคลิปเราสองคนอะบางพฤติกรรม
เออ อ่ะ
ไม่ชอบอะไรเงี้ย
อาจจะด่าฉันอยู่ก็ได้ฉันกินไปเล่าไปอะไรเงี้ยอย่ามาเม้นด่า
อืม แต่เราก็จะบอกว่า คุณก็ไม่ควรในการใช้คำหยาบมาด่า บางทีแล้วเราอาจจะนู่นนั่นเนี่ย คือถ้าเกิดอะไรมันเป็นคำแนะนำหรือเป็นคำติ ก็พิมพ์ได้โดยสุภาพแต่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่า อีสองตัวนี่แบบอะไรอย่างเงี้ยมัน
หรือไม่อ่ะก็ดูเยอะๆค่ะเดี๋ยวมันก็ชอบเขาเองเชื่อ
มันไม่ควร เออ เพราะเราสองคนก็เป็นบ่อย
มันมันจะมีก่อนหน้าประเด็นที่แบบเคยเห็นนี่ป้าที่แบบผู้หญิงตัวเล็กๆที่เขาจะอ้อนแฟนแล้วเขาเสียงเนี่ยโอ้ยมีแต่คนด่าใช่ไหมเสียงเป็นอะไรสักพักดูเรื่อยๆแต่ชอบเฉยเลยแบบเออมันน่ารักดีเลยคนเดียวเวลามันอยู่กับแฟนแล้วอ้อนแฟนแล้วแบบทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างแล้วโอ้อะไรเงี้ย
อืม ไม่ไม่ เออ ดูคนคนเดียวกันเลยอ่ะ
นั่นแหละน่าจะคนเดียวกันเลย
คือตอนแรกๆอ่ะเราก็ตอนแรกอ่ะเราอ่ะก็รู้สึกไม่ได้นั่นเขา คือเอาจริงทุกคนความไม่ชอบอ่ะมันเกิดจากการ mindset คือเกิดจากระบบความคิดของเราแต่ว่าการเราไม่ชอบคนหนึ่งอ่ะคือคลิปคลิปคลิปนี้มันเป็นคลิปที่คือพี่เขาว่าแบบ
อืม
คือเขาเป็นคนเสียงเล็กอ่ะ แล้วเราเป็นคนแบบว่ามีมี mindset ว่าแบบเราไม่ชอบอะไรที่มันแบบงองแงงงองแงงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอตอนแต่ตอนที่เราเจอคลิปเขาเราไม่ชอบอะแล้วสิ่งที่เราทำก็คือเฉยๆก็คือไม่ไม่ดูก็คือสไลด์ผ่านนะแต่ไม่เคยไปเม้นด่าว่าแบบเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรเข้าใจ feel นี้ปะอืม
ฉันว่าต้องรู้ว่าไม่ชอบเพราะอะไรแล้วมันปล่อยได้หรือเปล่าอย่างสมมติว่าอย่างเราจะไม่ชอบเสียงเขาไม่ชอบพฤติกรรมเขาไม่ชอบ
เออ
การใช้ชีวิตของเขาหรือแบบไม่ชอบที่เขาทำอย่างนี้มันดูโอเวอร์มันดูนู่นเนี่ยก็ดูที่ว่าแบบมันปล่อยได้ไหมถ้าปล่อยได้ก็คือปล่อยอะไรเงี้ยแบบ เข้าใจอะนึกออกปะว่าจะมีความแบบเออก็เออก็ช่างมันเถอะอะไรเงี้ยปล่อยให้มันทำไปอะไรเงี้ย
อืม ซึ่งสิ่งแบบเนี้ยมันจะสามารถลดปัญหาได้คือมันต้องเริ่มจากตัวเราก่อน คือการที่เราจะไปเป็นคนบอกคนอื่นว่าแบบอย่าบูลลี่คนอื่นอะไรเงี้ย ตัวเราต้องเริ่มให้ได้ก่อน ถามว่าเราสองคนดีพอไหมในการที่แบบ ไม่เคยบูลลี่เขาเลย คือ
ไม่จ้ะ
คือเราก็คือเราเคยตกในสถานการณ์ที่บางทีเผลอพลั้งเป็นผู้กระทำเขาบ้างเกิดจากการนั้นแต่ว่า
<laughs> เออ
เราก็รู้ตัวเองอ่ะ ถ้าเกิดใครที่ดูอยู่แล้วแบบมึงเคยบูลลี่กูเนี่ย <laughs> ก็เขาบอกว่าเออวันนี้ก็คือรู้ตัวแล้วแต่ว่าเราไม่เคยแบบว่าเจตนาจะทำร้ายใครมีบ้างแบบอยู่ในกวนเพื่อนแล้วก็แบบว่าแซวเล่นกันแต่บางทีเราไม่รู้ว่าการแซวเล่นอย่างนั้นมันทำให้เขาอะเกิดบาดแผล
เออ
ก็เคยมีเพื่อนเราที่อยู่มหาลัยนี่แหละเขาก็บอกเราว่าแบบ
ใช่ปะ
เขาก็บอกเราว่าเออเนี่ยเขาแบบ
เดี๋ยวนะมึงเกี่ยวเสียงกระซิบเมื่อกี้เขาได้ยินปะ
เอาหรอมันได้ยินไหมอะคือเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาว่ารู้สึกไม่โอเคนะถ้าเหมือนเราไปแบบบูลลี่เขาเออกลับมาคิดว่าเราก็รู้สึกว่าเออเขาคงรู้สึกแย่มากก็เลยแบบโอเคก็เลยเบาตรงนี้ลงแล้วก็ตอนที่เราเล่นนะเราก็สนุกเรารู้สึกว่าโอเคเพื่อนไม่สนุกอย่างเงี้ยเราก็เลยเบาปรับตัวเองแล้วก็เบาตรงนี้ลงเวลาเจอกันเงี้ยไปเล่นอย่างอื่นไม่ไม่ต้องไปแบบนู่นนั่นอะไรเงี้ยหรือบางอย่างให้เรารู้สึกว่าเราอยากพูดอย่างสมมติว่าเราไปพูดเรื่องอะไรของเขาแล้วเขารู้สึกเจ็บปวดเงี้ยก็ข้ามตรงนั้นไปเข้าใจปะข้ามตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละทุกคนแล้วก็
อาจจะเฟล เออ
น่าจะบอกว่าสมัยนี้มันสื่อออนไลน์มันมันมันแพร่หลายแล้วมันหนักมากเราคาดว่าในอนาคตมันจะยิ่งกว่านี้ เนาะอยากให้คนที่เล่นสื่อหรือไม่ต้องเล่นสื่อก็ได้อะ
ไซเบอร์โลกไซเบอร์
เออมันจะมี cyberbullying ก็คือแบบ ตั้งสติเยอะๆใช้สมาธิเยอะๆแล้วก็ พิจารณาเยอะๆทุกคนอย่าเพิ่งใช้คำพูดเป็นแบบอาวุธในการทำร้ายใครเนาะอุ้มเนาะอุ้มมีอะไรจะแบบไปนั่นไหมล่ะ
ไม่มี ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเรื่องพวกนี้มันแบบต้องขึ้นกับตัวตัวเองนั้นคุณต้องแบบ มันต้องแบบสักนิดนึงอ่ะที่แบบจะทำให้จุดเปลี่ยนของมึงอ่ะแบบการที่แบบมึงเสพแบบมีใครมาบอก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 มันก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยนะบางทีเขาจะต่อต้านด้วยซ้ำว่าแบบมึงสองคนไม่นั่งพูดที่อะไรอะไรเงี้ยก็ได้
แต่ถ้า คือวันนี้มันถือเป็นการที่แบบว่าคือมานั่งมานั่งพูดคุยกันเหมือนมาแชร์กันแล้วจะบอกว่าประสบการณ์การถูกบูลลี่ของเราอะคือมีเยอะมากคือถ้าทุกคนแบบเอาสมมติถ้าเกิดมีคนดูคลิปนี้เยอะแล้วก็
ใช่ว่าทุกคนมี
คุณอยากให้เราเล่าเกี่ยวกับการว่าเราเคยถูกโดนแบบว่าบูลลี่เกี่ยวกับสีผิวโดนเหยียดสีผิวมายังไงบ้างเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปล้อมวงเล่าแล้วก็แบบแชร์ให้ฟังเลยว่าเราเคยถูกบูลลี่เรื่องสีผิวมาไงบ้างเพราะเล่าแล้วคือมันยาว story มันยาวมากเราเพิ่งมาเปลี่ยน mindset เรื่องรักสีผิวตัวเองได้ประมาณแบบสามสี่ปีที่แล้วอะเข้าใจ feel นี้ปะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแต่เราชอบประเด็น
เอ้ยเสริมเสริมไม่กันนะ มองในกล้องเรารู้สึกเอ้ยฉันไม่ได้ถูกบูลลี่เรื่องผิวแต่ฉันก็ผิวดำไงแต่พอมองในกล้องอ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งโดนฉันโดนบ่อยมาก
รูปร่างเหรอ
ขับไม่เขาบอกว่าฉันอะชอบแบบหน้าผากหัวเธออะไรเงี้ยกูจะบอกฉันจะบอกว่าฉันจะด่ากันเลยฉันเปิดรับทรัพย์ มันเป็นโหเฮงในการที่จะเปิดรับทรัพย์เงินอย่าอย่าเยอะอย่าเยอะ แต่จริงๆว่าตอนเด็กไม่มีแต่เหมือนไปล้อเพื่อนบ่อยๆก็รู้สึกว่าเออทำไม หรือว่าเป็นเวรกรรมวะอะไรเงี้ย
ตอนแรก ตอนแรกว่าจะปิดคลิปแต่พอสิ่งที่อุ้มพูดมาเราแอบสนใจคืออุ้มคืออุ้มอุ้ม
อืม
คืออุ้มอาจจะพูดวิธีในการจัดการ อยากให้อุ้มช่วยแชร์หน่อยคืออย่างบางคนน่ะเขาไม่เขาไม่ strong เหมือนเธอหรือเขาไม่มีแบบภูมิจริงๆคือเด็กบางคนเขาไม่ได้มีภูมิคุ้มกันหนาในการที่สามารถแบบ
หรอ
เปลี่ยนมันให้เป็นเรื่องโจ๊กหรือเปลี่ยนมันให้เป็นแบบว่าเรื่องธรรมดาได้อะแต่อย่างเธอเธอบอกว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยจะมีวิธียังไงไหมอะ
ไม่ มันจะมีวิธีคืออย่างไอตอนเด็กเพราะว่าที่แบบเพราะรู้สึกว่าฉันเป็นเด็กแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันสนุกกับการใช้ชีวิตอย่างนั้นที่แบบ ไม่ต้องมาคอยแบบอุ้ยเปิดน้ำให้หน่อยอุ้ยทำอะไรฉันรู้สึกรำคาญอะอะไรอย่างเงี้ยรำคาญกับความเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรเงี้ยฉันก็เลยตอนเด็กก็เลยไม่คิดอะไรแล้วพอโตมาอ่ะอย่างเรื่องหน้าผากเนี้ย
เออ
ที่จริงๆแล้วเพราะแบบหมอดูไงหมอดูทักไงคือแบบมันเป็น feel แบบเปิดโหเฮงอะไรสักอย่างแล้วฉันก็เออว่ะมันดีว่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรเพราะฉันรู้สึกว่าอ่ะมันก็ดีอะไรเงี้ยมันดูแบบเอ้าก็ดูสวยอะไรบางทีอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนเรื่องอื่นๆน่ะมันก็แบบอย่างที่บอกแล้วอีกเอออีกอย่างหนึ่งนะอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนตัวที่มันจะแบบเราไม่ชอบให้ใครมาบูลลี่เราใช่ไหมแต่มันก็จะมาบูลลี่กับเพราะว่าเวลาเรามองเนี้ยคนที่มันด่าเราอะแบบ
เออ
มันก็แบบมันก็มีข้อเสียของมันเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
นึกออกไหม เออเออทำไมกูไม่เจ็บปวดอะไรเลยวะ
เราอะเจ็บปวดแต่ว่าตอนนี้เราอะ หายแล้ว ความเจ็บปวดเราอะมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อตอนสมัยแบบ ตั้งแต่สมัยเข้าโรงเรียนแต่มันไม่ได้ถึงเจ็บปวดทนทุรานมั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 นจะเป็นรอบๆไปทุกคนเข้าใจ feel นี้ปะเราพูดตรงๆว่าเราโชคดีที่เราอะ เป็นเหยื่อมาก่อน พอเป็นเหยื่อมาก่อนอะมันเลยเข้าใจความรู้สึกของการที่ถูกกระทำว่าเวลามันถูกล้อเลียนถูกกลั่นแกล้งถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเจ็บปวดมากพอมันรู้ความรู้สึกอะมันเลยไม่ทำคนอื่นเว้ย
จริง
เราพูดตรงๆว่าเรา บูลลี่คนแบบน้อยมากอะ หรือบางอย่างที่คนบอกเราบูลลี่บางทีแล้วมันอาจจะเกิดมาจากเจตนาของการที่แบบแต่น่าแต่มันไม่ได้เชิงที่แบบอยากจะทำร้ายหรืออะไรเขาอย่างเงี้ยอันนี้เลยอยากจะฝากถึงคนที่แบบ เป็นผู้โดนอ่ะคือมันจะมีทฤษฎีของแบบทางญี่ปุ่นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นภาษาให้ดูแล้วกันแต่ว่า
ทฤษฎีอะไรวะ
<laughs> จำไม่ได้คือทฤษฎีเขาคือเขาอะบอกคือเขาคิดว่าเขาอะต้องฝึกคนที่เป็นเหยื่อให้แข็งแกร่งในการตั้งรับเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้สามารถก้าวข้ามผ่านได้ถ้าจะเป็นนี้ป่ะนั่นแหละเรารู้สึกว่า มันก็จริงกับทุกคนเพราะบางสถานการณ์เราเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อะพอมันโดนมาแล้วคุณแบบไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้อะไรอย่างเงี้ยงั้นแสดงว่า
มันคือการเห็นค่าในตัวเอง
ตัวเราเองหรือคนที่โดนเราจะตั้งรับยังไงสิ่งสำคัญคือ mindset และวิธีคิดนะทุกคนเปลี่ยนคำพวกนั้นให้เป็นพลังบวกเปลี่ยนมันเป็นแรงผลักดันเป็นแรงบันดาลใจเปลี่ยนมันเป็นอะไรก็ได้เป็น power ให้เราได้แบบไปข้างหน้าต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ move on เร็ว
ฉันฉันจะต่างกับแกตรงที่แบบฉันไม่ได้เปลี่ยนคำด่าเหล่านั้นเป็นใดๆก็ตามที่ฉันรู้สึกว่าแบบ
ๆยังไง เออ
ฉันไม่ได้ให้ค่าสิ่งเหล่านั้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม
ไม่เคยรู้สึกว่ามีการที่แบบโดนใครด่าสักคนแล้วต้องเอามาแบบมาฮึกมาแบบต้องมาแบบอะอย่างสมมติว่ามีคนด่าเรื่องอ้วนฉันไม่เคยเอาคำด่าคนนั้นเพื่อทำให้ตัวเองลดน้ำหนัก การที่จะลดน้ำหนักทีก็คือแบบต้องมาจากที่ว่าฉันลดไปทำไมนู่นนี่มากกว่าแบบไม่เคยต้องมาแบบไอ้เหี้ยกูโดนด่าว่าอ้วนบอกกูต้องลดอะไรอะไรเงี้ยในทางกลับกันคือ
อืม
ใครที่ด่าฉันอ้วนฉันจะด่ากลับเลยนะ อย่างที่บอกว่าตอนแต่ก่อนฉันเคยล้อเพื่อนคนหนึ่งว่าอ้วนใช่ปะหลังๆมาก็ไม่ค่อยแล้วก็ใช่ไหมคะใครด่ามันอ้วนฉันจะด่ากลับเลยมึงเหรอไม่ด่าแต่ละแน่อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
เออ เออ
ยุ่งอะไรกับเขาเออ
ซึ่งคนที่เป็นเหยื่อก็มีหลายประเภทมากถ้าประเภทนี้เป็นประเภทที่หลุดพ้นแล้วเพราะว่าประเภทนี้เป็นประเภทที่แบบว่าพอมันมีการโต้ตอบแล้วว่าไอ้คนทำอ่ะ
กูสู้ค่ะ
มันไม่กล้า แต่มันจะมีประเภทที่แบบว่าใจเขายังไม่กล้าในการที่จะโต้ตอบกลับอ่ะก็ลองค่อยๆแต่ว่าเราก็แนะนำว่าไม่ควรไปแบบว่ากับทุกเคสเพราะไม่งั้นน่ะ
อืม
เวลาคุณตอบโต้เขาตัวคุณเองก็ทุกข์ไปด้วยเข้าใจป่ะเวลาเราไปไฟท์กับเขาเงี้ยทางที่ดีก็คือแบบ mindset เราอะเนาะก้าวไม่ไม่ต้องอย่างที่อุ้มบอกไม่ต้องไปให้ค่ากับมันก้าวข้ามไป
ด่ากลับเลยทุกวันเนี้ยอ่ะไอเจลี่มันจะโดนด่า <laughs> เอ่ยชื่อเลยอีนี่ชอบแบบชอบทักอะไรแบบที่ด่าแบบคือเออต้องดูไอ้นี่อีกอันหนึ่งด้วยว่าถ้าสมมติว่าเราด่ากลับแต่แบบเฮ้ยเราด่าเล่นๆอย่างเงี้ยมันก็จะอีก feel หนึ่งถูกปะเพื่อนก็กลายเป็นว่าอ่ะเราอาจจะเล่นได้แต่ถ้าเกิดเราด่าจริงจังมากขึ้นอะไรมันแบบมันอาจจะช่วยเป็นการแบบเสริมนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ทำให้แบบมันไม่กล้าที่จะมาเนี่ย
อย่างของเคสเกาหลีอะ เขาแบบใช้การที่แบบว่า วางแผนกันกับเด็กในห้องใช่ปะ แล้วก็ให้ทุกคนน่ะ
อืม
เออ ทำกับในสิ่งที่เด็กคนนั้นน่ะทำกับเพื่อน
อ่ะ
สมมติก็จะมีเด็กหนึ่งคนที่แบบว่าชอบแกล้งคนอื่นชอบอะไรคนอื่นอย่างเงี้ย เขาก็มีการแบบว่าวางแผนกันทั้งห้องแล้วก็ให้ทุกคนอ่ะทำใส่เขาคนเดียวจนเขาว่ารับรู้แล้วก็เข้าใจจนแบบ จนเข้าใจความเจ็บปวดอ่ะเขาก็เลยมาบอกคุณครูว่าแบบโอเคเขาจะแบบไม่ทำกับเพื่อนแล้วว่าเขารู้แล้วไงทุกคนเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้อยู่จนแบบมาถึงตรงเนี้ย ฝากแล้วกันเนาะมันอาจจะ ได้ประโยชน์แบบไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์บ้างอะแต่ว่า หวังว่าทุกคนจะมีสติในการใช้คำพูดพฤติกรรมแล้วก็มีสติในการใช้พื้นที่โซเชียลกันให้มากขึ้นเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่หนึ่งที่แบบ
อันนี้เขียนเขียนวิจัยเป็นยังหวังเป็นอย่างยิ่ง
หวังเป็นอย่างยิ่ง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นจะเป็นจะเป็นพื้นที่หนึ่งในการช่วยทุกคนแบบว่าลดตรงนี้ลงเนาะ เราเล่นโซเชียลเองอะเราเข้าไป คือแบบบางทีเราอ่านเรา ถ้าเราเป็น account นั้นเราก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันเนาะแบบโดนคำพูดแบบ แบบนั้นแล้วบางทีโดนนะเยอะโดนเป็นพันโดนแล้วทุกคนด่าหมดเลยอะคือเขาจะผิดหรือเขาจะอะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปแบบทำกับเขาขนาดนั้นนะว่าได้ติเขาได้แต่ก็ใช้คำพูดที่มันสุภาพไม่แบบไม่หยาบคายหรือไม่ถึงขั้นไปด่าครอบครัวเขาหรืออะไรก็ตามเนาะทุกคนเนาะวันนี้ล้อมวงเล่านะฮะสำหรับคลิปนี้
สองคนนี้คือล้อมวงเหรอ
ล้อมวงเล่ามันเป็นคอนเซปต์วันนี้ดีใจมากที่ได้อุ้มมาเป็นแขกรับเชิญทุกทีนางไม่ค่อยจะบอกหน้ากล้องเลย
ทำไม
โอเคก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็
<laughs>
อย่าลืมใครที่ชื่น
กดไลค์กดแชร์ปะ
ไลค์ก็แชร์และใครที่ชื่นชอบเดี๋ยวมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์ให้ถูกรีวิวเอ้ยถูกรีวิวอะไรถูกบูลลี่เรื่องสีผิวให้ฟังว่าแบบโอ๊ยมันมันยังไงบ้างยิ่งกว่าละครช่องเจ็ดไปอะคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนแล้วไว้เจอกันนะครับ